สวัสดีเพื่อนๆชาว Black Clover กันด้วยนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องมาคุยก่อนเลยว่าไอเกมเนี้ยตัวละครสำคัญที่สุด และถ้าเกมเปิดหรือถ้าคุณจะเล่นนะตอนเนี้ยควรรีหาตัวไหนดี คือถ้าคุณมีอ่ะเล่นโคตรสบายเลยครับ เดี๋ยวผมจะพูดถึงตัวละครก่อน และจะมาพูดถึงรายละเอียดอีกทีนึงว่าทำไมถึงต้องเลือกนั่นเอง มาเดี๋ยวเรามาคุยก่อนเลยนะครับ ตอนเริ่มเล่นเกมครั้งแรกเนี่ยตัวเกมมันจะให้เราสามารถรีเรื่อยๆได้ 20 รอบ บังคับได้ 20 รอบ ถ้าเซิร์ฟไทยเหมือนกันนะ แต่ถ้าไม่เหมือนสมมติถ้าเซิร์ฟไทยรีได้รอบเดียวกันหมายความว่าคุณอาจจะต้องรี ID เรื่อยๆจนกว่าจะได้นั่นเองนะครับ อันดับแรกหลังจากที่คุณรีเนี่ยมันมีตัวละครเป็นตามนี้ และตัวละครที่สำคัญผมจะให้ไป 2 ตัวนะครับ ตัวแรกคือลุงหนวด ตัวที่ 2 คือวิลเลียมนะครับในส่วนของโลตัสเนี่ยข้อดีของมันคือจะทำให้อีกฝ่ายโจมตีช้าลงนะครับ คือเหมือนลดความเร็วอะเอาง่ายๆ ลดความเร็วทำให้ turn ของเรามาไวมากขึ้น หรือตีเบิ้ลนั่นเอง แต่ส่วนวิลเลียมเนี่ยข้อดีของมันเป็น support นะครับ แต่ข้อดีก็คือสมมุติว่าเรามีตัวตีแรงอยู่แล้วอ่ะ มันจะดึงตัวตีแรงตัวนั้นน่ะกลับมาตีอีกทีนึง แม่งตีซ้ำอ่ะเคลียร์ป่ะ คือตีแรงแล้วแม่งตีแรงอีก นั่นเองนะครับ เอาให้ชัดตรงนี้ก่อนนะ โอเค อันนี้คือ 2 ตัวที่คุณจะต้องรีในครั้งแรก ทุกคนได้หมดนะครับ ส่วนตัวอื่นๆไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าเราสามารถมาหาจาก damage อย่างอื่นได้นั่นเองนะครับ อันดับต่อมาตัวละครที่คุณจะต้องหาอันนี้วงเล็บก่อน ที่เล่นมาเนี่ยเป็นเซิร์ฟญี่ปุ่นไม่ใช่เซิร์ฟไทย ดังนั้นผมเลยตอบไม่ได้ว่ามันจะเหมือนกันไหม อันนี้ตอบตรงนี้ก่อนนะ แต่สมมุติถ้าเซิร์ฟไทยมันไม่เหมือนกับในญี่ปุ่น เดี๋ยวตอนเกมเปิดเราค่อยไปคุยกันอีกทีหนึ่งในณวันนั้นว่าจะเปิดตู้ไหนรีหาตัวไหนก่อน โอเคไหมอ่ะทีนี้ผมก็มาคุยต่อ ตอนที่เกมญี่ปุ่นเซิร์ฟญี่ปุ่นเปิดเนี่ยตอนแรกๆเนี่ยมันจะมีในส่วนของตู้ raid ยามิ เผื่อคนไม่ทราบว่าตัวไหนนะครับ ตัวนี้เลย ยามิธาตุดาบสีแดงนะครับ เป็นสายโจมตีตีแรงโคตรๆดีมากๆนะครับ เหมาะสุดๆ ถ้าใครมีคือเก่งมากนะ ตัวที่ 2 ก็คือแอสตาตัวนี้เลยนะครับ เรียกว่าแอสตาชุดนักเรียนไหม เพราะว่าอันนี้เป็นชุดวอร์มนะครับ มิโมซาก็ชุดนักเรียน ขอเรียกเป็นชุดนักเรียนละกันนะครับแอสตาชุดนักเรียนเป็นอีกหนึ่งตัวที่เก่งเหมือนกันครับ หมายความว่าที่คุณจะต้องรีเนี่ยตัวแรกผมย้ำอีกทีนะ เป็นในส่วนของลุงหนวดหรือว่าวิลเลียมโลตัสหรือวิลเลียมแล้วแต่นะครับ ตัวไหนก็ได้ แต่ส่วนตัวอยากให้ไปชี้เป้าที่ตัววิลเลียม เดี๋ยวบอกเหตุผลให้นะ อันดับที่2นะครับในส่วนของแอสตาตัวนี้กับยามิตัวนี้ หมายความว่าคุณจะมีทั้งหมด 3 ตัว แต่มันจะมีเหลือเศษตัวหนึ่งนะฮะซึ่งเอ้ยทำไงดีวะเหลือตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวเนี่ยไม่ต้องซีเรียสนะครับ เนื่องจากว่าเดี๋ยวพอเปิดเกมมาญี่ปุ่นกับไทยผมว่าไม่น่าต่างกันนะฮะในส่วนของยูโนะครับเกมแถมแน่นอนบอกเลยแถมแน่ๆนะครับหลังจากที่แถมมาเสร็จแล้วคุณก็เอายูโนะนี่แหละเล่นเลย เพราะว่ามันจะเป็นตัวละครที่ 2 ที่เราจะได้มา หลังจากได้เสร็จปั๊บเอายูโนะคู่แอสตาเล่นยาวๆเลยนะครับส่วนวิลเลียมเอาคู่กับยามิไปเลยแลกกันนะครับหรือว่าจะเอาแอสตาคู่วิลเลียมอันนี้แล้วแต่แต่ขอให้เป็นดังนี้วิลเลียมแอสตา ยามิยูโนะได้ฟรีทั้งหมดจะมี4ตัวอันนี้ชัดเจนนะครับอันนี้คือ ID ที่ดีที่สุดกรณีว่ารีไม่ได้คำแนะนำคือเล่น ID ใหม่เลยรีจนกว่าจะได้เดี๋ยวมีเหตุผลนะฮะว่าทำไมคือจะต้องรีเอาได้ตั้งแต่ต้นเลยเดี๋ยวมันมีเหตุผลแบบและมีผลประโยชน์หลายอย่างนะเดี๋ยวผมจะมาไล่ก่อนเอาตามเหตุผลก่อนนะครับว่าเดี๋ยวผมจะไล่แต่ละตัวละครแล้วนะ สำหรับตัววิลเลียมเหตุผลว่าทำไมต้องเอาตัววิลเลียมเมื่อกี้ผมบอกไปเบื้องต้นแล้วเอาง่ายๆปัจจัยหลักๆของมันคือมันจะดึงตัวที่ตีแรงกลับมาตีอีกทีนึงแต่ตัวตีแรงเนี่ยมันเป็น AI เวลาเราปล่อยบอทอะดังนั้นบอทมันไม่รู้สิ่งที่ดีที่สุดคือจับคู่ให้แม่งเลยนะครับเช่นวิลเลียมคู่ยามิหรือวิลเลียมคู่กับแอสตา อันเนี้ยจับคู่ให้แม่งไปเลยจะได้จบนะครับก็คือดึงให้ยามิมาตีอีกทีนึงซึ่งเราสามารถไปตั้ง skill ได้นะครับคือดึงปุ๊บแล้วให้แม่งตีต่อเดี๋ยวมีคนถามเอ้าแล้วนอกเหนือจากยามิอ่ะ ตัวตีแรงตัวอื่นอ่ะมันไม่มีแล้วหรอ เนี่ยเป็นคำถามที่ดีครับหลังจากที่ผมเล่นมาไอตัวเนี้ยก็เป็น SSR อีกตัวหนึ่งที่ตี damage เดี่ยวมีทั้งหมู่และเดี่ยวนะครับแต่ damage ก็ไม่แรงนะไอสายโล่เนี่ยเล่นและก็ไม่แรงส่วนไอตาลุงดำเนี่ยไอหนวดเนี่ยมันก็ไม่แรงเท่ายูโนะอีก เคลียร์ว่าคือ damage ทุกตัวมันแรงไม่เท่าอ่ะหมายความว่าดีที่สุดงั้นมีอีกทางเดียวก็คือคุณก็ต้องดึงตัวที่ตีแรงมาตีอีกรอบซะจบ โอเคไหม ดังนั้นตีที่คุณจะได้นะตอนนี้ก็คือจะมีทั้งตีเดี่ยวนะฮะในส่วนของแอสตาเนี่ยคือตีเดี่ยวไปเลยส่วนยามิคือตีหมู่ส่วนยูโนะก็ตีหมู่ส่วนวิลเลียมคือดึงตัวตีแรงมาตีอีกทีหนึ่ง ชัดเจนป่ะอีกกรณีหนึ่งก็คือถ้าคุณไม่เอาเป็นวิลเลียมแต่เอาเป็นลุงหนวดนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ก็คือว่ามันไม่สามารถดึงตัวตีแรงมาตีได้เลยแต่มันจะเป็นลด turn ของฝ่ายตรงข้าม แทนนะครับซึ่งถ้าให้ผมเทียบเนี่ยผมว่าวิลเลียมยังไงก็ดีกว่าก็แทนที่เราไม่รู้ว่าแม่งจะดึงมาไม่รู้ว่า turn มันจะได้ก่อนอีกฝ่ายไหมอ่ะสู้ดึงมาตีแม่งเลยง่ายกว่าถ้าถามผมนะดีกว่าครับอันนี้คือประเด็นแรกอันนี้คือผมพูดแบบแนวตีหมู่ตีมอนก่อนนะ PVE ก่อนนะโอเคนะสองตัวนี้ชัดเจนนะครับ อันดับต่อมานะฮะเฮ้ยแต่เมื่อกี้ก็เหมือนพูดไปแล้วเปล่าวะ เอาใหม่ที แอสตาเนี่ยมันเป็นในส่วนของตีแรงมากๆเช่นสมมุติว่าเราใช้ท่า ulti เสร็จปั๊บนะครับแล้วถ้ามีมอนที่ตัวเลือดมากกว่ามอนหรือคนหรืออะไรก็ได้นะเลือดมากกว่า 80% แม่งจะตีเบิ้ลอีกทีหนึ่งเลยมันตีแรงอยู่แล้วแม่งยังตีเบิ้ลอีกทีอ่ะเคลียร์ป่ะคือตีตัวนี้ปุ๊บไปตีตัวนั้นต่อคือ เกินไปเปล่าวะครับเกินไปและการตีธรรมดาของมันยังแรงกว่าที่ใช้ skill ด้วยแรงกว่าไอ้พวกลุงหนวดหรือว่า อะไรนะไอ้ตัวที่ผมมีผมจำชื่อไม่ได้นะขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างนะเป็นตัวเนี้ยที่ผมมีใน ID อ่ะ skill อ่ะแอตตาตีธรรมดายังแรงกว่าตัวนี้ skill อ่ะ เคลียร์ป่ะคือเราเลยไม่ต้องไปสนใจว่าใครมันจะ skill อ่ะเอาให้แอสตาตีอีกทีแม่งคือจบ นั่นเองนะครับ อันดับต่อมาในส่วนของยามินะครับยามิ ท่าสีแดงนะฮะตัวนี้มันดียังไง ผมก็จะบอกว่ามันคล้ายๆกับตัวแอสตาแต่มันต่างกันตรงที่ว่ามี skill หมู่ด้วย และตัวนี้เก่งในการตีบอสนะครับ ซึ่งถ้าตัวไหนเป็นบอสจะตีแรงขึ้น 7%เอาง่ายๆคือเป็น 2 ตัว damage ช่วยกันตี ระหว่างแอสตากับยามิ ตีบอสดีมาก แล้วเผื่อบางคนงง แล้วถ้าตีบอสอย่างนี้มันจะดีกับ PVE หรอ หรือตีมอนหรอ ผมย้ำอีกที บอสถึกโคตรๆแอตตากับยามิตีบอสยังตายอ่ะ ตีมอนจะเหลือเหรอครับ เคลียร์ป่ะ หมายความว่าถ้า 2 ตัวนี้ลุมมอนตัวเดียวอ่ะแม่งตายทุกตัวใน turn แรก ชัดเจนป่ะ คือไอ้หนึ่งเกมที่เราเลือกขึ้นมาเนี่ยส่วนใหญ่จะมีมอน 3-4 ตัวใช่ป่ะ มา turn แรกปุ๊บแม่งตายแล้วตัวหนึ่งอ่ะ โอเคป่ะ จากนั้นพอถึงตาวิลเลียมก็ดึงแอสตามาตีต่ออีกทีหนึ่งซึ่งสามารถใช้ skill แบบดับเลยอ่ะทีเดียวแล้วดับเลยอ่ะก็ได้ หรือว่าจะเอายามิมาปาดหมู่ก็ได้ แต่ส่วนตัวอยากให้เป็นแอสตาดับอีกตัวไปก่อน มันจะเหลืออีกแค่2เขียนว่าเนี่ยมันเหมือนแบบไปตัด damage ของอีกฝ่ายไปแล้วอ่ะ เนี่ยแหละมันเป็นอย่างเงี้ยเลยเป็นตี้ที่ผมแนะนำนะครับ อันดับต่อมานะฮะในตัวสุดท้ายคือยูโนะนะฮะซึ่งตัวเนี้ยผมจะบอกว่าเล่นไปก่อนคำแนะนำคือเอาสักเวลสัก 80 ก็ได้ 60 ก็ได้ เพราะตัวนี้มันเก่งใน PVE ตอนต้นเกมและมันดีสำหรับสาย PVE หรือตีมอนฆ่ามอน ประมาณนี้มันเหมาะมากๆนะครับ จนถึงณตอนนี้ผมมา chapter 3จะ4แล้วยูโนะก็ยังเล่นได้ดีอยู่ ไม่มีปัญหาเลยครับ แต่ว่าทีนี้ไอตัวของยูโนะเนี่ยผมอยากให้ไปสลับกับตัวมิโมซาซึ่งถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากให้เป็นสาย SSR หรือตัว Limited นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเปิดได้หรือเปล่า เพราะว่าตัว Limited มันจะ heal ได้ดีกว่า ชัดเจนไหมเนี่ยตัวเนี้ย มันจะ heal ได้ดีกว่า SR นะครับ ซึ่งตัว SR เนี่ยมันแถมมาให้ แต่ส่วนตัวอยากให้ได้เป็นตัวนี้ เพราะว่ามัน heal ได้ดีกว่ามัน SR กับ SSR มันก็ชัดอยู่แล้วเปล่าวะ <laughs> ตัวนี้มันดีกว่าอยู่แล้วครับ ก็จริงๆอ่ะอยากให้เป็นตัวนี้แทนยูโนะในตอนหลังนะครับ แต่ว่าทีเนี้ยถ้าไม่มีตัวละครเล่นยูโนะไปก่อนก็ได้ ซึ่งไอตี้ที่ผมบอก 4 ตัวย้ำอีกทีนะยูโนะวิลเลียม หรือลุงหมอก แล้วก็ยามิสีแดงกับแอสตาสีแดง 4 ตัวเนี่ยคุณสามารถเล่นผ่านด่านอีเวนต์หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยสบายมากแล้วนะครับ ซึ่งไออย่างด่านเมื่อวานผมตีบอสเนี่ยผมยังไม่มีแอสตานะครับ ตัวละครที่ผมมี 4 ตัว ผมจะยกตัวอย่างจะได้เห็นภาพนะ มียูโนะมีลุงหนวด มีสายโล่ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีตัวนี้ 4 ตัวเนี่ยไม่มีตัวไหน damage เดี่ยวเลย เคลียร์ป่ะไม่มีเลย หลังจากที่ผมเปิดแอสตาได้เสร็จปั๊บผมเอาแอสตามาแทนตัวนี้ หลังจากนั้นเท่านั้นแหละครับ ผ่านทุกด่านเลยครับ ด่านไหนที่ไม่ผ่านกูผ่านหมดเลย ดังนั้นผมเลยคิดและรู้เลยว่าไอตัว defense เนี่ย แทบไม่จำเป็นเลย ถ้าเราปิดมอนตายก่อนที่จะถึง turn อ่ะ ไม่มีความจำเป็นแต่อย่างใด ไม่ต้องเอาฮิวเข้ามาเล่นเลยนะครับ ยังไม่ต้องนะในช่วงแรก เพราะว่าถ้าฮิวอ่ะมันจะทำให้ turn ของคุณเสีย เผื่อบางคนไม่ทราบ เช่น สมมุตินะครับว่าผมมาเล่นด่านแบบเนี้ย ผมก็ยกตัวอย่างนะ1ด่านเนี่ยสมมุติว่าเราเล่นอยู่ประมาณ3นาที แต่ว่าถ้าคุณมีสาย damage เข้ามาเพิ่มเช่นอย่างถ้าตอนนี้ผมมียามิผมรู้เลยมันน่าจะเร็วขึ้นอีกประมาณ30วิหมายความว่าประมาณ 2-2 นาทีครึ่งบางคนอาจจะมองก็แค่2ก็แค่30วิอะไรนักหนาวะผมอยากบอกว่าไอ้30วิเนี่ยแต่เวลาเราลงด่านคุณเห็นไหมไอ้ตรงเนี้ยมีทั้ง500และไอ้เนี่ย1เกมแค่13คุณลองหาดิประมาณ 30-40 เกมเนาะ ก็เป็นชั่วโมงแล้วป่ะ <laughs> คุณลองหาดูเล่นๆดิเดี๋ยวนะนี่เสียเวลาไปเป็นชั่วโมงฟรีๆแล้วนะกับที่คุณไปทำเป็นสายฮิวเห็นป่ะผมเลยบอกว่าฮิวยังไม่ต้องอัพในตอนแรกค่อยไปอัพในตอนหลังนะครับเดี๋ยวตอนหลังคุณจะมีวัตถุดิบหรือว่าอะไรพวกนี้ไปอัพให้อยู่แล้วดังนั้นเลยไม่ต้องรีบอัพนะครับก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะ ชัดเจนนะว่ามีตัวอะไรยังไงนะฮะส่วนที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปลุ้นตอน เปิดเซิร์ฟอีกทีว่ามันจะมีตัวละครไหนมาบ้างจะเหมือนกับเซิร์ฟญี่ปุ่นไหมถ้าเหมือนเล่นตามนี้ได้เลยครับเผื่อมีบางคนงงแล้ว สมมุติว่านะถ้ารีได้แค่ตัวยามิ กับวิลเลียมเนี่ยมันได้แน่นอนอยู่แล้วนะไอยามิกับวิลเลียม2ตัวพอไหมแล้วเดี๋ยวค่อยไปเอาตัว Limited a t a อีกทีนึง ถามผมก็ได้นะแต่ว่ามันจะมีในส่วนของ ต้องเอาตรงนี้ให้ดูนะจะได้เห็นภาพมากกว่านะครับ
あいつにだけは。
มาตอนลุงหนวดนี่
おじさんも娘が3 人いてね。
เห็นไหมครับว่าตัวละครเนี่ยมันมีการอัพดาวด้วย ชัดเจนป่ะถ้าคุณยิ่งเปิดตัว Limited แต่ไอตัว Limited เนี่ยมันเลือกได้ใช่ไหมล่ะดังนั้นคุณอาจจะไปเลือกเป็นตัวมิโมซ่าอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ก็ได้หรือคุณจะไปเลือกเอาเป็นตัวชุดวอร์มก็ได้เห็นป่ะ ดังนั้นผมเลยอยากบอกว่าเป็นไปได้อะเปิดไปเลยมันเหมาะที่สุดนะครับและผลประโยชน์ต่อมาที่คุณจะได้นะฮะสมมุติถ้าคุณได้ตี้ตามที่ผมบอกไปแล้วเมื่อกี้ไอ้4ตัวที่บอกเนี่ย หมายความว่าไอ้เพชรที่คุณมีตรงเนี้ย ไม่ต้องสุ่มทุกกรณีดองยาวๆดองเพชรเลยอะครับเช่นวันนี้วันแรกเราเปิดมาได้3ตัวแล้วเนาะคู่กับยูโนะที่เหลือมันเป็นในส่วนของตัว Limited ไปเปิดตัวมิโมซ่า SSR หมายความว่าคุณได้4ตัวละ คุณมีแค่4ตัวเนี่ยคุณสามารถเล่นได้ยาวแล้วนะครับผ่านได้ทุกด่านแทบหมดแล้วอ่ะ มันไม่ต้องแทบทำมันอะไรนะมันแทบจะไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วอันนี้คือสำหรับซีซั่นที่1หลังจากนั้นเราไปซีซั่นที่2เนี่ยมันน่าจะมีตัวละครใหม่เข้ามาซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่ามันจะเก่งกว่าตัวที่เรามีณตอนนี้ โอเคไหมอย่างที่ผมบอกอ่ะมีเป็นแอสตามียามิมันอาจมีเก่งกว่าก็ค่อยเอาเพชรส่วนนั้นน่ะ ไปสุ่มอีกทีนึงแต่ผมเชื่อว่าถ้าคุณเล่นไปครบเดือนแล้วอ่ะคุณจะสุ่มได้ไม่ต่ำกว่าประมาณ 30-40 รอบ อย่างแน่นอนแล้วทีนี้เราก็ลองมาดู rate การันตีนะครับ rate ที่มันการันตีของเกมนี้อยู่ที่ประมาณ 200 นั่นเองนะครับเนี่ยก็สุ่มไปเลยครับ200 รอบเห็นปะแต่เราสุ่มได้เกินอยู่แล้วไง มันเลยไม่มีปัญหาเนี่ยคือ10 โลเนี่ยเห็นปะเนี่ยก็คือ1รอบแล้วก็เหมือน10 โล20 รอบนี่แหละแต่เราสุ่มได้เกินแบบ 300-400 รอบแล้วคือประมาณ 30-40 โลอ่ะที่เราจะได้นะแบบอย่างนี้นะ 30-40 รอบอ่ะยังไงมันก็เกินครับตัวละครใหม่มายังไงคุณก็ได้มันเรียกว่าเป็นการการันตีแล้วมันจะประหยัดทรัพยากรนู่นนี่นั่นของทองเยอะครับประหยัดไปเยอะครับประหยัดทั้งเวลาประหยัดทั้งเพชรประหยัดทั้งเงินเป็นสายฟรีด้วยโอ้ยหลายอย่างแล้วก็ในการผ่านด่านคุณก็จะไวกว่าชาวบ้านเขาโดยทั่วไปด้วยนะครับมาก่อนจบคลิปก็เดี๋ยวเข้าเล่นให้ดูละกันนะว่าเห็น skill แอสตาอะไรยังไงเป็นแบบไหน ตี้เป็นแบบนี้ที่ผมเล่นอยู่ณปัจจุบันถือว่าไม่ดีควรเอาไอ้นี่ออกแล้วเป็นยามิ นะครับแต่ว่าเล่นไปแล้วก็เลยไม่อยากรีเยอะนะครับคือเล่นเหมือนเพื่อหาข้อผิดพลาดตรงไหนจะได้เซิร์ฟจริงเปิดจะได้ไม่พลาดนั่นเองนะเดี๋ยวอันนี้ก็เป็นคลิปให้ดูแล้วกันนะว่า skill เป็นอะไรแบบไหนก็ไป
煙創生魔法。ウリアダオの煉獄。お前の相手は俺だ。はあ、よっしゃー！消してやる。
ねえ、私綺麗？廃呪詛魔法。危機開会。
高め合う仲間がいる。